เสิร์ฟคู่มวยนัดดีแบบนี้ครับให้แฟนๆได้ติดตามรับชมกันเรียกว่าส่งท่านผู้ชมด้วยความสนุกดูเดือดเร้าใจก่อนเข้านอนเลยครับ
ติดตามกันนะครับ เดินทางมาถึงยกที่3แล้วนะครับคู่เอกโอ้โหแม่เตะลูกนี้นี่ล้มทั้งยืนเลยนะครับชัชชัยดาบรันสารคามกางเกงสีแดงครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรศิลาวออุรชาครับยอดมวยดาวรุ่งแห่งปีครับแต่ว่าหลังๆนี่อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับเพราะว่าเจอกับบิ๊กเนมครับเพชรสมหมายสอสมหมายเจอกับเสาเอกออัจฉริยะครับ
เรียกว่ามวยปล่อยเวทขึ้นมาด้วยนะครับช่วงหลังเพชรศิลาแล้วก็มาเจอแต่ของหนักๆของเก่าๆแรงๆเอาเลยครับโอ้โหมาถึงตอนนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมวยคู่นี้แฟนมวยจะมองว่าเพชรศิลานี่ชื่อชั้นเหนือกว่าจะชกกันไปแล้วนี่ถึงตอนนี้นี่ดูว่าชัชชัยก็ยังไม่เสียเปรียบนะครับขยับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเอาแล้วครับสู้กันสนุกแน่ครับ
นี่ครับผลงานการจัดหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชเรียกว่า ได้ลุ้นได้เชียร์ตลอดครับแบบนี้ชอบแบบไหนชอบแบบไหนไฟแดง โอ้ย กำปั้นโดนเหมือนกันนะครับ
คู่นี้นี่เร้าใจบีบหัวใจครับแม้ว่าเกมยังไม่แลกกันอุตลุดนะครับแต่ว่าเป็นการช่วงชิงจังหวะกันที่แบบต้องลุ้นกันทุกเสี้ยววินาทีเลยครับ
นี่ครับขยับเปิดเกมครับชัชชัย ฝ่ายน้ำเงินนี่อุ้ย กำปั้นซ้ายครับโดนนะครับโดนมาส่งสัญญาณเตือนแล้วครับ มาเจ้าเพชรศิลารุ่นน้องครับ เมื่อกี้นี่ ดึงคืนสวยครับสองแข้งสองแข้ง
เริ่มจะท้าดวลนะครับขยับเข้าหาชัชชัยไม่สนนะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ถ้าหลุดนี่โอ้จะโดนซ้ายของเพชรศิลานี่โต้คืนทันทีเอามาดูจังหวะปล้ำในโอ้โหจะโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้วงในก็ยังถือว่าคู่ขี้นะครับมาโดนบิดเหลี่ยมโอ้ยเพชรศิลาได้จังหวะบิดเหลี่ยมแล้วก็แทงตามน้ำไปครับ
บิดไปบิดมาทรงผมครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ ไม่แน่จริงนี่ตัดทรงนี้ไม่ได้นะครับ หาช่องขยับยกกาซ้ายไปครับเพชรศิลา ชัชชัยหมัดมาต่อยค่อมไปครับวงในตีได้ไหมครับล็อกแต่ว่ายังตีกันไม่เจ็บตีไม่ชัดเจนกรรมการแยกเลยครับ
ถือว่าเป็นดาวดังของ True for You ช่อง 24 ด้วยกันทั้งคู่แหละครับ ส่วนใหญ่นี่ออกหน้าจอ True for You แล้วผลงานแจ่มแจ๋วด้วยกันทั้งคู่โอ้โห ศอกเมื่อกี้ถากไปครับออกวงในไป
เอาละครับเริ่มจะใช้ความใหญ่นะครับชัชชัยขยับเข้าไปหามีแข้งซ้ายนำแล้วก็จะปล้ำในเพชรศิลาขยับเล่นจังหวะ2นะครับคอยออกซ้ายโต้คืนสวยเกี่ยวได้เอาจะเฮทิ้งไม่ล้มนะครับโอ้โหมาถึงตอนนี้นี่เบียดแล้วครับคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
ซื่อสัตย์บงกฎนะครับขอบคุณแม็กวิชั่นครับโดยคุณแม็ก MC77 นะครับขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดโดยเสียปาล์มบางแสนรวมถึงเต็นท์รถสวยจ่าเจตครับ 086-355-7893 บริษัทโกสปอร์ตจำกัดครับผู้ให้บริการสัญญาณผ่านแพลตฟอร์มความเร็วสูงขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับออกมานี่เดินถึงตัวเลยชัดชัยพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าเพชรศิลาคอยยกบังคอยป้องนะครับเล่นอาศัยจังหวะฝีมือวงนอก ชัดชัยไม่สนเบียดเข้าไปนี่นะครับเตะซ้ายมาดูกันที่วงในโอ้โหเอาละครับเริ่มจะเด้งตีได้สวยๆด้วยชัดชัยอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบแล้วครับ
ยก4ครับ อยากจะทำอะไรอยากจะใส่อะไรที่โชว์ได้เต็มที่เลยนะครับนี่คือเวทีของนักมวยทุกคนครับ วงในตีไปตีมาจับไปตียัด เพชรศิลาไล่แขนกดแขนไว้ตีคืนได้ไหมครับ ยังยกแข้งยกขามากันอยู่ครับกรรมการดึงมาครับมันใกล้เชือกใกล้มุมมันไปหน่อยครับมาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหเกมการชกนี่เบียดระทึกเลยนะครับถึงตอนนี้ ชัดชัยยังคงเปิดเกมตลอดดูว่ายิ่งชกยิ่งคึกเพชรศิลานี่อาศัยจังหวะดูนะครับวงใน จะบิดเหลี่ยมหรือเปล่าโอ้โหเอาละครับเด้งตีสู้เหมือนกันวงในนี่ก็ยังถือว่าคู่ขี้กันมากเลยครับมวยคู่นี้
โอ้โหนี่ครับมาเปิดเกมอยู่ในทรงของตัวเองครับชัดชัย มาคนละซ้ายคนละซ้ายมาหาจังหวะมาถึงตรงนี้นี่มาดูไม่ออกจริงๆครับใครได้เปรียบมาซ้ายหลุดปุ๊บโดนเลยครับชัดชัย
ตอนนี้นี่วัดดวงเลยนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วครับโยนหัวโยนก้อยแล้วเอามีศอกไปครับ ของแหลมๆมาด้วยครับยังเดินอยู่เหมือนเดิมนะครับชัดชัยลูกศิษย์ของผู้กองรันครับซ้ายไปครับยกบังได้พยายามจะชวนทะเลาะโอ้ยแม่เข้าทะเลอะทะล่าไม่ได้นะครับเพราะเพชรศิลามีศอกครับ
โอ้โหวงในนี่ชัดชัยก็ไม่ธรรมดานะครับชนไปเรื่อยก่อไปเรื่อยพยายามจะเบียดปล้ำในจังหวะฝีมือนี่ดูว่าโอ้โหเพชรศิลาจะเร็วกว่านะครับเรียกว่าหลุดไม่ได้โอ้ยเอาเลยครับทั้งศอกทั้งเข่าตอนนี้เบียดเข้าไปเด้งตีสวยนะครับลูกนี้ชัดชัย
ชัดเจนรุนแรงอยู่ที่แดงครับแต่ว่าจังหวะสวยงามครับอยู่ที่เพชรศิลาครับเดี๋ยวดูครับซ้ายอุบลของแดงมาซ้ายอุดรน้ำเงินขยับหาเรื่องชวนทะเลาะครับรุ่นพี่ชัดชัยซ้ายโอ้ย
ว่าโดนศอกครับหล่นเลยครับโอ้โหกรรมการนับครับในช่วงปลายยก4เอาเมาไม่ไหวครับจบยก4ครับเพชรศิลาวออุรชาครับ กลับมาชนะน็อกชัดชัยดาบรันสารคามครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับ จังหวะดักหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่ามาสำลิดผลนี่ศอกสุดท้ายครับ
เอาละครับดูนะครับคู่นี้นะโอ้โห3 ยกนี่เบียดสู้กันอย่างสนุกนะครับจังหวะสุดท้ายดูภาพช้าๆจังหวะเตะหลุดนี่โดนแทงนะครับแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับโอ้งัดเข้าไป ปลายคางซ้ายอีกแล้วนะครับ โอ้โหศอกนี้นี่เต็มเลยนะครับเข้าเต็มปลายคางเลยครับ เรียบร้อยเลยนะครับบล็อกเข้าไปโอ้โหฟันไปทั้งตัวครับ หล่นเลยครับ พยายามจะขึ้นมาแต่ว่าสภาพไม่มีแล้วครับเต็มปลายคางครับลูกนี้ ถือว่าเข้าหลวมไปหน่อยครับ เพชรศิลานี่ดักอยู่แล้วนะครับแล้วก็เตือนไปหลายครั้งแล้วนะครับบวกศอก